ในโลกของข้อมูลที่ซับซ้อนและมีอยู่มหาศาล วิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือ Data Science คือกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เราค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่กระบวนการนี้ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะสูง ใช้เวลาและใช้ความพยายามอย่างมาก ที่ผ่านมาเราใช้ AI เป็นเพียงผู้ช่วย หรือเครื่องมือ ที่ต้องมีมนุษย์คอยป้อนคำสั่งในทุกๆขั้นตอน แต่วันนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ขอแนะนำให้รู้จักกับ DeepAnalyze โมเดล AI ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นผู้ช่วย แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลอัตโนมัติตัวแรกของโลก
DeepAnalyze คือโมเดล AI ขนาด 8,000 ล้านพารามิเตอร์ ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิเศษ เพื่อให้สามารถทำงานวิเคราะห์ข้อมูลได้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยตัวเอง ลองจินตนาการถึงการมีนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลมืออาชีพหนึ่งคน ที่คุณสามารถยื่นโจทย์ที่ซับซ้อนให้ แล้วปล่อยให้เขาทำงานทั้งหมดได้เอง ตั้งแต่การเตรียมข้อมูล การวิเคราะห์ ไปจนถึงการเขียนรายงานสรุปผลเชิงลึก นั่นคือสิ่งที่ DeepAnalyze สามารถทำได้ มันแตกต่างจากระบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง ที่ต้องอาศัยมนุษย์ในการเขียนขั้นตอนการทำงานที่ตายตัว DeepAnalyze เรียนรู้ที่จะวางแผน ลงมือทำ และปรับเปลี่ยนแผนการทำงานได้เองตามสถานการณ์ เหมือนนักเรียนที่ไม่ได้แค่ท่องจำตำรา แต่เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง
แล้วมันทำงานได้อย่างไร
หัวใจของ DeepAnalyze คือการกระทำหลัก 5 อย่าง เปรียบเสมือนเครื่องมือ 5 ชิ้นในกล่องเครื่องมือ ที่มันเลือกหยิบมาใช้ได้เองอย่างอิสระ เครื่องมือชิ้นแรกคือ Analyze นี่คือขั้นตอนของการคิด วิเคราะห์ และวางแผน เหมือนคนนั่งคิดว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร มันจะวางแผนออกมาเป็นขั้นเป็นตอน เช่น 1. ต้องโหลดข้อมูลก่อน 2. ดูโครงสร้างของข้อมูล 3. เลือกโมเดลทางสถิติที่เหมาะสม และ 8. สร้างรายงานสรุปผล
เครื่องมือชิ้นที่ 2 คือ Understand คือการทำความเข้าใจเนื้อหาของข้อมูลที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ตาราง ฐานข้อมูล หรือเอกสาร มันจะสรุปว่าข้อมูลนี้เกี่ยวกับอะไร มีกี่คอลัมน์ และแต่ละคอลัมน์มีความหมายว่าอย่างไร เครื่องมือชิ้นที่ 3 คือ Code คือการสร้างโค้ดภาษา Python ขึ้นมา เพื่อลงมือจัดการกับข้อมูลจริง ๆ จากนั้นคือเครื่องมือที่ 4 Execute คือการนำโค้ดที่เขียนขึ้นไปรันในสภาพแวดล้อมจริง และรับผลลัพธ์ที่ได้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นตารางข้อมูลใหม่ กราฟ หรือแม้แต่ข้อความ Error และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายคือ Answer คือการสรุปคำตอบสุดท้าย หรือสร้างรายงานฉบับสมบูรณ์เพื่อนำเสนอผลการวิเคราะห์ ระบบจะสลับการใช้งานเครื่องมือทั้ง 5 นี้ไปมาโดยอัตโนมัติ มันคือวงจรของการคิด ทำ ดูผล และปรับปรุงที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนกว่าจะแก้ปัญหาได้สำเร็จ มันไม่มีขั้นตอนที่ตายตัว เพราะโมเดลจะตัดสินใจเองทั้งหมดว่าจะทำอะไรต่อไป
คำถามคือ เราจะสอน AI ให้คิดและทำงานซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างไร คำตอบคือ การฝึกสอนแบบหลักสูตรที่เลียนแบบการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนหลัก ขั้นตอนแรก คือการฝึกทักษะพื้นฐานแบบแยกส่วน เหมือนนักเรียนที่ต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษา แยกกันก่อน DeepAnalyze จะถูกฝึกให้เก่งในแต่ละด้าน เช่น การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล การทำความเข้าใจข้อมูลที่มีโครงสร้าง และการสร้างโค้ดสำหรับงานวิทยาศาสตร์ข้อมูลโดยเฉพาะ เมื่อมีทักษะพื้นฐานครบแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการเรียนรู้เพื่อใช้งานทุกทักษะร่วมกันในสถานการณ์จริง ขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนการฝึกงาน โมเดลจะถูกปล่อยให้ลองผิดลองถูกในสภาพแวดล้อมจำลอง มันจะได้รับโจทย์ พยายามลงมือแก้ปัญหา แล้วจะได้รับคะแนนเป็นรางวัลตอบแทน หากทำได้ดีก็จะได้คะแนนสูง หากทำผิดพลาด ก็จะได้เรียนรู้และปรับปรุงในครั้งต่อไป กระบวนการนี้ทำให้ DeepAnalyze ค่อยๆ พัฒนาสัญชาตญาณในการเลือกใช้เครื่องมือที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือ
ข้อมูลสำหรับใช้ฝึก AI แบบนี้แทบไม่มีอยู่เลย ทีมวิจัยจึงต้องสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาเองทั้งหมด พวกเขาพัฒนาระบบ Multi Agent ที่มี AI 3 ตัวทำงานร่วมกัน ตัวแรกคือ Questioner ทำหน้าที่สร้างโจทย์ที่น่าสนใจจากข้อมูลดิบ ตัวที่ 2 คือ Solver ซึ่งก็คือ DeepAnalyze ที่พยายามแก้โจทย์นั้น และตัวที่ 3 คือ Inspector ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจ คอยให้คะแนนและตรวจสอบว่า Solver ทำงานได้ดีแค่ไหน กระบวนการนี้ทำให้พวกเขาสามารถสร้างชุดข้อมูลคุณภาพสูง ที่ชื่อว่า Data Science Instruct 500K
ซึ่งเป็นชุดข้อมูลแรกของโลกสำหรับฝึก AI นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล
และผลการทดลองล่ะ DeepAnalyze ทำได้ดีแค่ไหน
ทีมวิจัยได้นำมันไปทดสอบในสนามแข่งมาตรฐาน 12 แห่ง ที่ครอบคลุมงานวิทยาศาสตร์ข้อมูลทุกรูปแบบ ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมากครับ ในสนามทดสอบที่ยากที่สุดอย่าง Data Science Bench ที่ต้องทำงานตั้งแต่ต้นจนจบ DeepAnalyze 8B ทำคะแนนได้ใกล้เคียงกับ GPT-4o ซึ่งเป็นโมเดลที่ใหญ่กว่ามันหลายเท่า ที่สำคัญมันเอาชนะโมเดล Open Source ตัวอื่น ๆ ได้ทั้งหมด และชนะโมเดลดังอย่าง Claude 3.5 Sonnet และ GPT-4 Turbo ได้อย่างชัดเจน ในบางงานที่เฉพาะทาง เช่น การสร้างโมเดลทางสถิติ มันทำได้ดีกว่า GPT-4o เสียอีก และในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างการเขียนรายงานวิจัย DeepAnalyze ก็เอาชนะทุกระบบในทุกหมวดหมู่ มันสามารถสร้างรายงานวิเคราะห์เชิงลึก ที่มีทั้งเนื้อหาและรูปแบบในระดับที่นักวิเคราะห์มืออาชีพทำได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การสรุปข้อมูลแบบผิวเผิน ความสำเร็จนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า การฝึกฝนแบบมีหลักสูตรนั้นสำคัญอย่างยิ่ง การเริ่มต้นจากพื้นฐานที่แข็งแกร่งก่อน แล้วค่อยเรียนรู้การทำงานที่ซับซ้อน คือแนวทางที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
จุดแข็งที่เด่นชัดที่สุดของ DeepAnalyze คือ มันทำงานได้อัตโนมัติอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาขั้นตอนจากภายนอก มันมีขนาดเล็กเพียง 8,000 ล้านพารามิเตอร์ แต่กลับทรงพลังกว่าโมเดลที่ใหญ่กว่าหลายตัว เพราะมันถูกฝึกมาอย่างเฉพาะทาง มันสามารถวางแผนและปรับเปลี่ยนแผนได้เอง เรียนรู้จากผลลัพธ์ที่ได้จากสภาพแวดล้อมจริง และสร้างผลงานได้หลากหลาย ตั้งแต่การตอบคำถามง่ายๆ ไปจนถึงการวิจัยที่ไม่มีคำตอบตายตัว กรณีการใช้งานจริงนั้นมีมากมาย มันสามารถทำความสะอาดและเตรียมข้อมูลที่ยุ่งเหยิง วิเคราะห์สถิติเพื่อค้นหารูปแบบที่น่าสนใจ ค้นหาข้อมูลเชิงลึกทางธุรกิจเพื่อแนะนำแนวทางการตัดสินใจ สร้างรายงานและกราฟเพื่อนำเสนอผลลัพธ์ และสร้างโมเดล Machine Learning ได้ด้วยตัวเอง
DeepAnalyze ไม่ใช่แค่โมเดล AI อีกตัวหนึ่ง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญ จากการสร้าง AI ที่ทำตามคำสั่ง ไปสู่การสร้าง AI ที่คิดและตัดสินใจได้เอง มันคือเครื่องพิสูจน์ว่า AI สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริงได้เหมือนมนุษย์ และนี่คือก้าวสำคัญ ที่อาจนำเราไปสู่ยุคแห่งวิทยาศาสตร์ข้อมูลอัตโนมัติอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ